ว้าวดูนั่นสิ ฉันชอบให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ ฉันชอบใช้เงินพัดมากกว่า ต้องแบบนี้แหละ คิดอะไรออกแล้ว ลงมือทำกันเถอะ ตัดกระดาษให้เป็น4ชิ้น ทีนี้เราจะใช้สี่เหลี่ยมเป็นเทมเพลต ต่อไปพับตรงปลายกระดาษ พับเข้ามาเรื่อยๆจนเหมือนพัด ทำแบบเดียวกันกับชิ้นที่เหลือ ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป ด้วยการเติมสีที่ต้องการ ต้องวาดตาลงไปด้วย ได้เวลาเอามาติดกันแล้ว ด้วยการทากาวเป็นตัวเชื่อม เสร็จแล้วม้วนมันขึ้นมา ฉันต้องการที่จับ เชือกนี้น่าจะใช้ประโยชน์ได้ เราจะติดมันเข้ากับพัด ต่อไปฉันจะวาดของตกแต่ง จากนั้นก็ลงสี แล้วติดไว้ตรงนี้ ว้าว ทีนี้ก็คลายร้อนได้แล้ว
Oh, wow. Wow.
หวัดดีแฟน fidget ทั้งหลาย ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน เชิญพบกับผู้เข้าแข่งขันได้ เฮ้ย happy มากเลยค่ะที่ได้แข่ง นี่คือฐานอุปกรณ์ของเธอเล็กซี่ ฐานนี้ของเธอมีอา ว้าว ของเพียบเลยอะสวยดีนะ เฮ้ นายที่ใส่เสื้อถูกๆอะมานี่หน่อย ครับ ช่วยเล็กซี่หน่อยนะ แน่นอนเลยครับ เล็กซี่โชคดีมากๆ ว้าว มีของให้เลือกใช้เพียบเลย แต่นั่นของฉันนะ แล้วไง ตอนนี้เป็นของฉันแล้ว ฉันให้ลูกโป่งนี้ก็ได้ เอาไป แค่นี้เหรอ ให้ตาย ว้าว ดูนั่นสิ โอกาสมาแล้ว ฉกได้สวย แค่นี้ไม่พอหรอก นี่แหละเหมาะเลย มันหนุบหนับจังอ่ะ ฉันชอบมัน นี่แหละที่ฉันต้องการ โอเค เริ่มเลยนะ เอาสไลม์ออกมาจากภาชนะก่อน รู้สึกดื๋ยๆแฮะ ทีนี้ต้องใช้ลูกโป่ง เทสไลม์ลงไปในลูกโป่ง จากนั้นผูกปมมาไว้ ผูกแน่นพอแล้วล่ะ เสร็จแล้วเอาตาข่ายพันด้านนอก ยางเส้นนี้จะทำให้มันไม่หลุด ไหนลองหน่อยสิ สนุกจัง อย่างกับ fidget เลยอะรู้สึกดีจังเลย หมดเวลาแล้ว มาดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะ เฮ้ย มานี่หน่อย เดี๋ยวมานะครับ เล็กซี่ชนะ เข้าใจไหม ฉันรักนายนี่จัง ถึงไหนแล้วนะ โอ้ใช่ ผู้ชนะคือ นี่แหละเป็นตอนที่เขาจะเอ่ยชื่อฉัน เดี๋ยว ทำไมเย็นขาจังอะ ไม่นะ นี่มันน่าอายมากเลยอะ เธอไปไหนอะแปลกคนจัง เอามีอา เธอชนะ ฉันเหรอ ว้าว ตื่นเต้นจังเลย ฉันไม่เคยชนะอะไรมาก่อนเลยอะ ฉันอยากขอบคุณคุณแม่คุณพ่อ แล้วก็ขอบคุณเล็กซี่ที่ให้ฉันตัดถุงน่อง นี่มันสนุกจัง ฉันนั่งเล่นได้ทั้งวันเลย บ้าน่ะ Pop It ตกยุคแล้ว หมายความว่าไง มันจบแล้ว พอที ช่วยหน่อยค่ะ ดีมาก ไม่ อย่า มันจบแล้วล่ะ ฉันเจ็บปวดมากกว่าที่ Pop It รู้สึกอีก เชื่อฉันเถอะ แต่จะให้เห็นฉันกับ Pop It ไม่ได้ ฉันต้องรักษาชื่อเสียงไว้ เธอมันใจร้าย ดูสิเธอทำอะไรลงไป ฉันจะไม่ลืมแกเลย เลิกทำแบบนั้นเถอะ ตลกใช่ไหม โอ้คิดอะไรออกแล้ว ฉันทำของเล่นให้เล็กซี่ได้ มาเริ่มจากการวาดโครงบนโฟมกันก่อน จากนั้นตัดตามเส้น ฉันต้องการโฟมแบบนี้2ชิ้น วาดวงกลมลงบนโฟมแล้วตัดมันออกมา ตอนนี้เอามันหลบไปก่อน หยิบแผ่นโฟมมาอีกแผ่น แล้วตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ใช้เตารีดหน้าเพื่อให้โฟมนิ่ม พอมันนิ่มแล้วเราก็สามารถทำให้มันหุ้มลูกแก้วได้เพื่อให้มันเป็นปุ่ม ทำแบบเดียวกันกับที่เหลือ ใส่ปุ่มเข้าไปในโฟมก่อนหน้าแบบนี้ ติดกาวที่ด้านหลังแล้วติดชิ้นที่2เข้าไป เราสามารถใช้ลวดล้างไปติดรอบๆขอบของโฟมได้ ดูดีนะเนี่ย เตรียมวงกลมสีเหลืองอันใหญ่2อัน ใช้ด้านบนของโฟมวางและวาดตาม แล้วตัดส่วนล่างออก วาดรูปร่างพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวบนโฟมสีดำ แล้วติดเข้ากับโฟมสีเหลือง ทีนี้เอามาติดเข้าด้วยกัน ตกแต่ง detail เพิ่มเข้าไป มันดูเหมือนอิโมจิเลย ดูสิฉันมีอะไร ว้าวขอหน่อยดิ เจ๋งมากเลยอ่ะ ฉันชอบมันจัง เดี๋ยว ขอโพสต์ลงโซเชียลก่อน เรียบร้อย กลับมาตามเทรนด์ละ สุดยอดไปเลย มีของเล่นให้เลือกเพียบเลย แต่มันน่าเบื่อทั้งนั้นเลยอะเออรู้แล้ว งูน่ารักจัง ไม่ เบื่อแล้วอะ ต่อไป โหย ไม่ชอบสักอันน่ะ มันต้องมีอะไรหนุกๆให้ทำบ้างสิ อู้ ว้าว นี่มันสุดยอดเลยอะฮะ เสียงอะไรอะเฮ้ย ทางนี้ เฮ้ย ฉันเหรอ โอ้ เธอชอบนี่เหรอ ใช่ ฉันต้องการมัน ออกมาเอาสิ ว้าว สุดยอดเลยอะ ขอร้องล่ะฉันขอได้ไหม มากับฉันสิ ดีจังที่เราได้มาเที่ยวด้วยกัน ฉันต้องเงียบๆไว้ ได้แล้ว เธอเป็นขโมย เพ่นดีกว่าเรา แค่หลอดเองอะไม่เป็นไรน่านั่งเร็ว ห้องสวยนะ ต้องมีของอย่างอื่นอีกนิดหน่อย มันอยู่ในกระเป๋านี้นี่แหละ อุ๊ย ของเยอะนิดหน่อยอะไม่บอกก็รู้ แล้วยังไงต่ออะ ฉันต้องใช้สมาธิ เธอไม่มีพ่อบ้านเหรอ แม่บ้านทำความสะอาดให้อ่ะ โอเค ฉันว่าฉันมีทุกอย่างแล้ว เจ๋ง มีแค่นี้เนี่ยนะ อะไรของฉันเนี่ย ใช่ อะไรของเธอเนี่ย ฉันต้องการอีกขวดนึง นุ่มสบายกว่าเยอะเลย น้ำสำหรับคนรวยมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ฉันนี่เทสหรูหราจริงๆ เอาเลยสิ โอเค เราจะเริ่มจากการตัดด้านบนของหลอดให้เป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วติดที่หนีบกระดาษเข้าไปในหลอด เอาที่หนีบมาร้อยต่อกัน มีอะไรหายไปนะต้องมีตาด้วยสิ จากนั้นหยิบขวดน้ำมาแล้วหย่อนหลอดลงไป โอ้โหดูมันสิ ได้แล้วจ้ะ น่ารักจัง พวกมันว่ายน้ำด้วย อยากได้สัตว์เลี้ยงอยู่พอดี ขอบใจนะมีอา ทั้งนิ่มแล้วก็หนึบหนับด้วย นั่นมีอาหรือเปล่าอ่ะ ฮะ โอ้เล็กซี่ ฉันมีหินพวกนี้ล่ะ ทำไมเธอถึงมีของที่น่าสนุกกว่าฉันน่ะ ไง เล่นด้วยกันไหม ได้สิ มาสินั่งได้เลย ขอบใจ เธอชอบหินของฉันไหม ชอบสิ แลกกันไหมล่ะ แป๊บนะ พอหรือเปล่า ฉันไม่อยากได้เงิน โอเค ฉันมีอะไรอีกนะ อู้ เอาสร้อยสวยๆนี่ไหม ไม่อะ ต่อรองยากจริงๆเลย แล้วยาทาเล็บพวกเนี้ย อู้ เอาสิ ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันได้หินมาแล้วอะ เฮ้ย เยี่ยมไปเลย ของแพงเลยนะเนี่ย คิดอะไรออกแล้ว เราทำบอลแก้เครียดได้นี่นา เริ่มต้นด้วยการบีบดินปั้นเนี้ย รู้สึกดีจังเลย จากนั้นปั้นให้มันเป็นลูกบอล ปั้นให้เนียนไม่ขรุขระ ดูดีเลยล่ะ ยาทาเล็บออกโรงละ ทามาลงบนลูกบอลที่ปั้น ใช้สีฟ้าสำหรับก้อนนี้ ทาไปรอบๆให้ทั่วลูกบอลเลย อย่าให้พลาดแม้แต่จุดเดียว ตอนนี้เรามีบอลแก้เครียดแล้ว ลาลาลา จุ๊บฉันหน่อยคุณหิน นั่นเธอทำอะไรอ่ะ เอามาให้ฉันค่ะ เล่นหินนี้แทนนะ อู้ เล่นเพจสนุกกว่าเยอะเลย
Wow.
โอเค มาบีบมันกันเลย โอ้เย่รู้สึกดีใช่ไหม เป็นไอเดียที่ดีเลยล่ะ โอ้แหวนน่าเบื่อไปเลยอะ มีอาขอเล่นด้วยได้ไหม ว้าวขอบใจนะ รู้สึกหนึบหนับจังสนุกจังเลยอะ ว่าแล้วว่าต้องสนุก ตอนนี้เพลินสุดๆไปเลยล่ะว้าวเธอนี่ฉลาดสุดๆ ของเล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงก็สนุกได้สิ่งที่คุณต้องมีคือความคิดสร้างสรรค์เล็กน้อยและจินตนาการแค่นี้ก็สร้างสิ่งสนุกๆให้ตัวเองได้แล้วของเล่นชิ้นโปรดของคุณคืออะไรคอมเมนต์บอกเราหน่อยอย่าลืมแชร์วิดีโอกับเพื่อนๆและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ยอดเยี่ยมแบบนี้อีก อาหารนี่น่าเบื่อจังเลยเฮ้อเจ้านั่นมาแล้ว เขาก็คงจะกินตรงนี้ด้วยเหมือนกันน่ะ เป็นไง เดี๋ยวก่อนนะอะไรอะเขามีสิวเม็ดแป้งบนหน้า ฉันอยากบีบ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับหน้าฉัน เอาเหอะ ใช่แล้วเอาเหอะนั่นมันหน้าฉันแล้วก็สิวของฉัน เอาล่ะตอนนี้ฉันเป็นนางพยาบาลและฉันมีวิธีรักษาว้าวนางพยาบาลคนนี้มาจากไหนน่ารักจัง คุณตรวจอุณหภูมิร่างกายตรงนี้ได้นะถ้าต้องการ ที่จริงฉันกำลังคิดว่าเราควรจัดการปัญหาอื่นของนายไม่ไม่อย่าเอาของพวกนั้นมายุ่งกับหน้าฉันฉันสู้กลับนะ <laughs> เยี่ยมนั่นก็ไม่ได้ผลต้องใช้แผนใหม่ ไกลอีกนิด รู้สึกดีจัง ได้โอกาสแล้วไปเลยมือเด็กน้อย เฮ้ยหยุดเลยนะเอามือเด็กน้อยไปห่างๆฉัน ฉันชอบมันฝรั่งทอดนี่จังของโปรดเลยฮะเสียงอะไรอ่ะโอ้ยลูกสิงโตตัวน้อยน่ารักฉันอยากกอดจังแกน่ารักจังเลยว้าวอย่ามายุ่งกับฉัน ถอยไปเจ้าสัตว์อันตราย นี่ไปฆ่ามันมาอย่ามาขย้ำฉันเฮ้ยพักเที่ยงวันนี้อันตรายจัง ไม่ work เลยสักแผน เดี๋ยวนะได้ไอเดียเด็ดๆแล้ว จมูกของเล่นมันจะช่วยเธอไม่มายุ่งกับหน้าฉันได้ นี่อันนี้ฉันให้เธอรับไปได้เลย ไหนดูสิคืออะไรอ่ะ ดูเหมือนจมูก ว้าวดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นพอฉันบีบมัน มันเหมือนสิวของจริงเลย อู้ดูหนองที่ออกมาสิ ออกมาเรื่อยๆเลยอะชอบจังแล้วก็มีสิวอีกเพียบให้บีบ ตอนนี้ฉันก็บีบได้ตามใจละฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องชอบเล่นให้สนุกนะ เย้ฉันบีบอีกอันแล้ว ตอนนี้หน้าของฉันก็จะปลอดภัยสักที กินต่อดีกว่า ว้าวเกมนี้สุดยอด วิ่งสิเจ้าจิ๋วฉันไม่เคยเบื่อมันเลยอะ หวังว่าเธอจะมาเร็วๆนะมาเต้นรอกันไหมโอ้เย่ เฮ้ยฉันต้องใช้สมาธินะหอยกำลังสนุกอยู่เลยอะ ถ้างั้นร้องเพลงล่ะ ลาลีอูเย่ ล้อกันเล่นหรือไงเนี่ย ฉันเล่นเกมอยู่นะ โอ้โหเธอจริงจังกับเกมเกินไปนะไม่เป็นไรฉันรู้ว่าคุณทำไงบอกฉันด้วย ดูนี่ เอาล่ะ อีทำอะไรอ่ะไม่ใช่เรานะก็ได้งั้นมาเริ่มกันเลยว่าโซนิกสิ เจ๋ง มันต้องสนุกแน่ๆฉันจะเริ่มวาดโครงร่างก่อนต้องใช้เวลาหน่อยอยากให้มัน perfect อะโครงร่างเสร็จแล้วทีนี้ใส่สีกันเนี่ยจะเป็นสีที่ต้องลงรอบจมูกสิ่งที่ต้องทำคืออย่าให้มันเลอะออกมาทีนี้ก็ส่วนปากทำได้ดีเลยสนุกจังทีนี้ส่วนขน ต้องเป็นสีน้ำเงินนี่แหละ ฉันว่าฉันเริ่มบ้างดีกว่า ฉันจะวาดภาพสเก็ตลงบนกระดาษใช้พลาสติกสีดำวาดทับลงไปจากนั้นก็เติมตาลงสีให้มันต่อเนื่องกันจะได้ไม่มีช่องว่างเหลือตรงปากเรียบร้อยทีนี้ฉันจะเปลี่ยนเป็นพลาสติกสีน้ำเงินทำได้ดีเลยทีนี้กลับไปวาดโครงร่างต่อมันจะทำให้โดดเด่นมากขึ้นเสร็จแล้ว ฉันกำลังรอให้แพนเค้กสุกฉันว่ามันสุกแล้วล่ะว้าวโอลิเวียเจ๋งไปเลยอะขอบใจฉันภูมิใจมาก อะไรเนี่ย ฉันใกล้เล่นเกมเสร็จแล้วเฮ้ยทางนี้ มีแค่สิ่งเดียวที่จัดการได้ เธอจะไปไหนอะ นี่มันไม่ดีแน่อะแอมอ๋อยทำงี้ได้ไง ความผิดเธอนั่นแหละ ดีมาก ทีนี้ก็ดึงความสนใจคุณได้ละ เธอโชคดีนะเนี่ยที่ฉันไม่ต่อยเอาอะ โอลิเวียชนะเธอไม่ขัดการเล่นเกมของฉัน yes ว่าแล้วเชียว ฉันเริ่มจะเสียใจแล้วนะ พร้อมสำหรับรอบต่อไปหรือยัง เขาทำอะไรอะ ฉันเห็นเธอ เกตมะ ไม่ขอตัวช่วยหน่อย ไม่น่าเสียเวลาเลย สร้างฉันตัวจิ๋ว ทำไมไม่บอกแต่แรกแล้ว ว้าวสีสันสดใสมาก มาเริ่มกันเลย ฉันมีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่ เฮ้ยฉันได้ไอเดียละเราจะเริ่มด้วยการขยำทรายแล้วก็ขึ้นรูปมัน แบบนี้ ต้องเริ่มที่ทรายก่อน เหมือนตอนอบเค้กเลยอะ ฉันจะเริ่มด้วยหัวแล้วปั้นเป็นลูกบอล กดมันให้แน่นแบบนี้ แล้วก็ทำส่วนตัวพอทำเสร็จแล้วก็ทำตาด้วย ค่อยๆทำนะ ไม่อยากทำมันแตกอะ แล้วค่อยจบด้วยมงกุฎ เฮ้ยดูนี่สิ อะไรอะ โอ้สัตว์ประหลาดน่ารักดี เอ้ย เธอเข้าใจ challenge ไหมเนี่ย มีอาชนะอีกแล้ว ว้าว ฉันยังไม่เสร็จ เยี่ยม แล้วก็ที่เหลือ คลายเครียดได้ดีเลย รู้สึกว่าความเครียดมันลายหายไปเลยล่ะ ฉันน่าจะทำแบบนี้บ่อยๆนะ โอเค พร้อมแล้ว ดูนี่นะ ว้าว ฉันจะทำให้เธอทึ่ง ฉันจะผสมทราย หูว้าว เจ๋งไปเลยอะ ทำได้ยังไงอะน่ารักสินะ แต่ยังมีอีกนะ ฉันจะคุยทรายก่อน โอ้ดูสิ เจ้าตัวนี้ อย่างกับเวทมนต์เลยอะมาดูตรงนี้กัน สัตว์ประหลาดสีฟ้าตัวโปรดของทุกคน ว้าวน่าทึ่งสุดๆเลยแคลร์ ทำเอาสัตว์ประหลาดของฉันดูห่วยไปเลย เอาเป็นว่าฉันไม่เคยทำแล้วกัน แคลร์ชนะรอบนี้ ว้าวว่าแล้ว เก่งมาก ยินดีต้อนรับสู่ Squid Game ดูไม่ดีเลยฮะ ซ่อนเร็ว โดนหลอกแล้ว ฉันรู้จักเสียงนั้น ฉันเริ่มสับสนแล้วเนี่ย ฉันไม่รู้เธอพูดถึงอะไร นี่ไม่น่าจะกินได้ ฉันจะทำให้เธอผ่อนคลายด้วยเสียงเพลง เพราะใช่ไหม แปลกชะมัด ใส่ชุดนี้แล้วร้อนจัง ดีขึ้นหน่อย เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรกัน เป็นอะไร ไม่เอาน่าฉันเอง คุณพึ่ง พวกเธอต้องวาดยามพวกนี้นี่ เข้าใจไหม ก็ไม่เลว มันไม่น่าจะยากหรอก ฉันจะเริ่มจากวงกลมสีขาว จากนั้นวาดวงกลมสีดำวงใหญ่รอบมัน เนี่ยจะเป็นหัวของยาม เสร็จแล้วบีบแป้งลงไป เราจะวาดโครงสำหรับชุดของมัน แล้วก็วาดตัวให้เสร็จ ต้องออกมาน่ารักแน่ๆ ส่วนร่างกายเสร็จแล้ว ทีนี้ได้เวลาลงสี ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ใช้แค่สีเดียวเอง ว้าว มีอาทำได้ดีเลย ฉันต้องรีบละ เริ่มจากพลาสติกสีแดงที่หัว แล้ววาดหน้ากากต่อ ดูดีเชียวล่ะ แค่ต้องไม่ประมาทจะได้ไม่ผิดพลาด โอเค ยังไงต่อล่ะ คิดก่อนนะ รู้ละ วาดเส้นรอบชุดของมัน มันดูดีขึ้นเลย สุดท้ายก็เพิ่มสีขาวที่หน้ากาก และเสร็จละ เราทำเสร็จแล้ว ฉันชอบแพนเค้กเธอนะ ทำดีทั้งคู่ ใครดีกว่ากันนะ เลือกยากนะ แต่ว่า เหมือนโดนสะกดจิตเลย ผู้ชนะคือ มีอา เก่งมาก ในที่สุดฉันชนะละแน่ๆฉันนึกว่าจะชนะซะอีก หิวจัง คิดอะไรออกละ เฮ้ยช่วยเอาไอศครีมมาเสิร์ฟหน่อย ฉันอยากกินไอศครีมจะแย่แล้ว ผมเอาไอศครีมมาให้ผึ้งตัวน้อยครับ เฮ้ย หอ ฉันจะกินให้อร่อยเลย แล้วนายล่ะ สุดยอดไปเลย หยุดเธอทีเถอะ โอเค เฮ้ยฮัลโหล ไม่สนใจเลยแฮะ เธอชอบแบบนี้ไหม จั๊กจี้จังเลยอะ โอเค ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เฮ้ย พอสักที อร่อยจังเลย ฉันรู้ว่าควรทำไง เฮ้ย สนใจเราหน่อย พระเจ้าเรากำลังจะจูบกัน ดีนะที่เมื่อเช้าแปรงฟันมา หยุดนะ โอเค เสียงดังมาก โอ้ย หูฉัน ก็ได้ เอาภาพนี้ อุ๊ปส์ผิดภาพ วาดไอศครีมสิ ดีขึ้นหน่อย ลุยกัน มันต้องออกมาดีแน่ เริ่มจากสามเหลี่ยมก่อนเสร็จแล้วใช้สีเหลืองพลาสติกเติมลงไป มันคือบริเวณโคน แล้วเราจะวาดวงกลมไว้ด้านบน เนี่ยจะเป็นซอสสำหรับไอศครีม ช็อกโกแลต เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้นายทำให้ฉันเป็นผึ้งที่มีความสุขที่สุดในโลก ฉันชอบอะไรหวานๆจัง มีอาดูสิ จะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกอ่ะ มีความสุขจัง เอาเหอะ ฉันเริ่มลงมือดีกว่า ฉันจะเริ่มจากไอศครีมก่อน โดยวาดเป็นส่วนๆ มันดูเหมือนอึหน่อยๆ ฉันว่าฉันจะร้องไห้ละ โอเค กลับมาที่ไอศครีมต่อ ฉันจะเชื่อมโคนกับซอสช็อกโกแลต จากนั้นก็มาที่โคนต่อ เนี่ยจะช่วยเพิ่ม detail ให้มัน แล้วเพิ่มน้ำตาลโรยเข้าไป โอเค วาดเส้นสำหรับโคน แล้ววาดเส้นที่มีทิศคนละทางกัน ทีนี้ก็ลงสีได้ ดูดีนะเนี่ย ฉันจะเพิ่มน้ำตาลโรยด้วย พอเสร็จแล้วก็เพิ่มไอศครีมต่อ สีชมพูอ่อนดูดีเชียว ฉันจะติดโซ่ให้ไอศครีมของฉัน ฉันสามารถใช้พลาสติกเพื่อยึดมันได้ และฉันสามารถทำเวอร์ชันเล็กๆ เพื่อทำชุดเครื่องประดับที่เข้าชุดกัน เฮ้ เสร็จแล้วค่ะ ฉันอยากใส่มาแล้ว โชคชะตานำพาให้เรามาเจอกัน เดี๋ยว ลืมไปเลยว่าพวกเธอยังอยู่ ไม่เป็นไร พวกคุณเป็นคู่ที่เข้ากันดีนะ ขอเวลาแป๊บ เสมอกัน happy ไหมว่าไงต่อนะคะ อยากให้นายได้เจอผึ้งราชินีของฉันจัง เสมอเหรอ ก็แฟร์ดี ฉันดูเป็นไง พูดไม่ได้กำลังกิน ฉันอยากทำมันอีกครั้งอ่ะ อีกครั้ง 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 ฮะ ไม่ทำ จบแล้ว โอ้ยไม่แฟร์เลย ฉันจะไปแล้ว แล้วเจอกัน บาย กลับมาเร็วๆนะ ฉันชอบผึ้งตัวนั้นจัง เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เรากลับมาแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ ฉันว่าเราทั้งคู่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อนะ มาทำความสะอาดกัน ว้าว เรานี่เลอะเทอะกันจัง ของเล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงก็สนุกได้ สิ่งที่คุณต้องมีคือความคิดสร้างสรรค์เล็กน้อยและจินตนาการ แค่นี้ก็สร้างสิ่งสนุกๆให้ตัวเองได้แล้ว ของเล่นชิ้นโปรดของคุณคืออะไร คอมเมนต์บอกเราหน่อย อย่าลืมแชร์วิดีโอกับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ยอดเยี่ยมแบบนี้อีก